สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆว้า เล่นขี้ตมแล้วครับ หลุยซาฮา อึ๊บ โอ้มาแล้วครับซีรีส์คันแรง บุย แรง ไอ้ยะ เร่งเธอแต่มานี่ เรือมีแต่ขี้ตมเลยครับ บุย เฮ้ย โอ้ทางแน่นดีครับ อะ อะไร มีอยู่บ่ เห็นอยู่บ่เมื่อกี้ ว้าปลาไหลติดไปกับรถครับ วันนี้น่าจะมึนเลยครับเนี่ยขับแบบนี้ มีคนเดียว โอ้สรุปแบบหน้าโถ โอ้ยเบิร์ดขึ้นมาไหมมีปลาไหลติดไปในรถเลยครับ เบิร์ด เบิร์ด ปลาไหลอยู่นั่นนะ ปลาไหล อยู่บนรถอ่ะ มีตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราไปจับปลาไหลก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อยู่ตรงไหน ว่ามันมุดขี้ตมแล้วมั้ง ผู้หาไม่เห็นหรอกไปเลย มองเห็นเหลืองๆนึกว่าใช่ไม่ใช่ครับแต่มันอยู่บนนี้แหละ พี่แกบอกว่าเห็นอยู่ ว่ายมึนจริงๆด้วย โอ้ คันนี้เมื่อเช้าไปทำสายเกียร์สายเซฟขาดครับเนี่ย สายเซฟขาดเพิ่งมา ไอ้แม็กมือมิกไปรถส้วมครับวันนี้ ลงเล่นขี้ตมแล้วครับเนี่ย บุย ว้า อันนี้ตายเลยที่ที ว้า เฮ้ยเดี๋ยวว่านี่จะน้องไปเลยเหรอ อุ้ย โอ้ ไหน สงสัยเจอปลาไหลแล้วครับ โอ้โอ้โอ้พลัง JO5E ครับ ไม่รอดครับไม่รอด อู้เรียบร้อย ขาดแล้วบ้าง เดี๋ยว อย่าดันอย่าดันอย่าดัน โอ้ดัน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  เดี๋ยว ดังปังนึกว่าขาดแล้วครับเมื่อกี้ครับ โอ้รถชายใหญ่ไปไหนโน่น พลัง JO5E ครับ ดังปังเมื่อกี้นึกว่าขาดไปเรียบร้อยแล้ว ต้องทำทางเลยครับ เย้ เอาเรียบร้อย <laughs> อยู่ไม่เอามึนเลย ดูมันจะไปได้ไหม อ๋อเรียบร้อยครับ เฮ้ย จอกว่ะ กากว่ะ เฮ้ยเอ้ว ไปสั่งสอนหน่อยดิ จอกแล้วเจ๊ เริ่มมาเกลือก จอกว่ะ
โดน5-6จักคนเดียวหนอ
จอกแท้
กัดไป
เมื่อกี้ดังปังนึกว่าขาดแล้วเมื่อกี้
รถมันหลวม
ว่ะ
อย่าเด้ออย่าขาดเด้อ ไอ้นี่ขาด
เล่นงานขี้ตมอันตรายดีเนาะ แล้วที่เทก็ยากด้วยนะนี่ ทำไปเคลมมัด <laughs> เรียบร้อย <laughs> โดนเยอะเย้ยแล้วครับ <laughs> ดู เอียวมือมิกได้ดันตูดครับเละเป็นเละเลยนะพี่น้องเรียบร้อย ขึ้นไม่ไหวครับ ยังไงก็ต้องเสียดากแล้วพี่น้อง โอ้ 5E มาได้ครับ195มาไม่ไหวครับ แต่คันนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ แรงค่อนข้างจะแก่แล้ว <laughs> เฮ้ยได้สารุด <laughs> ไอเอียว เอาไปจะไปเลยนะ เฮ้ยเอานี่ขึ้นก่อน กระจอกแท้กะว่าจะกินหมูครับวันนี้เมื่อเช้าอาจกินหมู
ว่าไปแล้วอาจกินจนน่ะ เที่ยว
<laughs> เมื่อเช้าอาจกินหมูครับตอนนี้โดนหมาแล้วครับ เสียดายให้หลุยซาฮาซะแล้ว งานขี้ตมครับโดนหลุยซาฮา กินนะครับกินสองข้อฮอต ว้าว โอ้เนืดเนืด เออ เรียบร้อย ลุยทำตรงนี้ด้วยนี่ โอ้ ยไปกลับลำ เดี๋ยวให้ลุยซาฮาทำทางก่อนครับ อ่านกินหมูหมูเลยครับเมื่อเช้าแม่อุตส่าห์ทางขึ้นได้แล้ว วิ่งไปวิ่งมาก็เริ่มน่วมครับ เดี๋ยวมาดูไอเอียวจะไปได้ไหม เอาออกอยู่
เอาโยจะเกิดไปนี่แล้ว ไปนี่ไปนี่เลย
ได้ยินว่าเขาจะให้ออกแต่ไม่รู้จะเอาออกหรือเปล่าเลยต้องถามเขาดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเอาแน่นอนไม่ได้กับเจ้าเนี่ย <laughs> ขุดสระแล้วให้กลบคืนไปแบบไหนอ่ะฮะ ขุดสระชั่วโมงแล้วให้กลบคืนเป็นแบบไหนอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับอาสุดทำได้หมดครับขอแค่จ่ายตามชั่วโมง <laughs> ออกเด้อรถเขาเหยียบเจ้าเด้ หลุยซาฮาจัดให้ครับผม โอ้ค่อนข้างจะน่วมครับ ไม่อยู่ดอกอย่าไปอย่ามาน่วมเหมือนเดิม เอาเอวมือมีครับ มือปืนเสียสุนนะครับ ไหวไหม กับเจ้าทองขับทองอะทองสู้ทองสู้โอ้ เรียบร้อย กับบ้าทอง <laughs>
ทำมือบอกแต่ว่าไม่ได้ดูได้อะไรแล้ว
เออ อะเรือ <laughs> ตาซุนบนแล้วครับ เสียดายให้หลุยซาฮาอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูหมอตาลเนี่ยจะรอดไหมหมอตาล โดนหลุยซาฮากินดากอีกแล้วมั่ง เมื่อเช้านี่วิ่งสบายๆนะพี่น้อง เมื่อเช้าทางยังไม่ช้ำครับ นี่ครับหลุยซาฮาต้องจกออกเลยนะพี่น้อง ต้องทำทางใหม่ครับไม่งั้น ต้องเดินดันไปนี่ตายเลยครับ เปิดออกเลยครับ ไม่งั้นไม่จบครับแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะครับ ต้องแบบนี้ครับ ถึงเอื้อเลยครับ นี่ รับรองครับเที่ยวนี้จวดแน่นอน ขุดเอาคูแห้งๆนี่เลยใส่เลยบรุย คูนี่ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังดีกว่าอันเปียกกับที่เอาออกอยู่ เดี๋ยวมารอดูเที่ยวของหมอตาลนะ ถ่วงน้ำหนักครับเนี่ยบดอัดครับบดอัด <laughs> ครับตนุบีทนะ บดอัดครับบดอัด
โอ้ยครับเจอแบบเนี้ย
<laughs> อ่านกินหมูหมูครับไม่ได้กินหมูเลยได้กินหมาครับผม
ไอ้เช้าวิ่งอย่างคล่องอ่ะ
<laughs>
เนี่ยตรงเนี้ยปูทางได้ไม่เจอนั่นดินทรายกับที่อ่ะ
หยับ <laughs>
มันหัวเทนเลย มันหัวเทนกันขับเลย
เดี๋ยวมาดูหมอตาลครับทำทางใหม่แล้วไปไหวไหม ไอเนี่ยมันกากกันเนี่ย
ผมอ่ะ ดังปังแล้วเมื่อกี้
<laughs> โอ้ต้องเบาๆครับก้อนใหญ่ <coughs> อ่านกินหมูเหรอเมื่อเช้าอ่ะ เมื่อ <laughs> เช้าอ่านกินหมูครับตอนนี้ได้กินหมาแล้วครับ
ลงเลยไปจริงๆ จริงๆกับเที่ยว
มันเปียกเนาะ
แล้วยางจะไรสร้อยคนเดียวลื่น
เนี่ยลายเนี่ยไม่ได้กินแล้วแถวเนี้ย <laughs> ลื่นนิดเดียวมันก็ไปไม่ไหวแล้ว โอ้ใส่ไปแค่นี้นะ
สายรถใจมัน
โอ้ลองทางครับทำทางใหม่
ปันนะตู้ลังปัน
สบายอยู่ ทางมันก็จะค่อนข้างออกยากนิดนึงครับ เอาโอเคครับ
ให้ทางมันแน่นได้นะเอาขนาดไหนเนี่ยที่นี่ก็เอาไปได้เนี่ยไปลง
มันออกยากมากเลยเนาะ มันเป็นขี้ตมครับ
เนี่ยเขาเอาไม้เอารากอะไรไปลงเหยียบเลย
บางเบิด ล้างรถมาใหม่มาเล่นขี้ตมเหรอ
ไอ้กองทำไมดูแต่ปากไฟ
ล้างรถมาถูกวันมากเลย บอกแล้วเมื่อเช้าอย่าอ่านกินอย่าอ่านกิน
เนี่ยนะกินรากเลย
นะ เขาสูบจากนี่ไปนู่น เดี๋ยวก็เปิดนู่นลงมานี่คือ
ได้ทำกรรมหมดเลย
นะ อ๋อนั่นเขาได้ดินแห้งอยู่
เทข้างกันมาเลย
เออเลยไปงานแปลงเก่าเขาดิ
เอฟซีเองแต่บาทเอฟซีเองอ่ะ แต่ผมก็วิ่งใกล้ตรงนี้แหละติดกันเลยอ่ะ
ยา FC ป๋าสุนเหรอ ฮะทีมงาน FC ป๋าสุนเหรอ <laughs> ไปเลย สายลั่นครับ เอาแล้ว โอ้ เขาเหยียบใส่ป๋าสุนนะฮะโปรดรู้ตัวไว้ด้วย
ไม่เหยียบหรอกไปเนิบเนิบรอให้จม
บังเบิร์ดครับ
ถ้าตรงไหนมันรอให้จมตรงนั้นเลย
เออเรือ โอ้ไปได้แล้ว เฮีย บาร์กระจายกระจายอ่ะ
เออคันนั้นคัน เยียตาเลิกตราเลิกเลิกได้ดู
เออ
เล่นมาตาเลย
เออ
ไป รอบโอ้
นี่มันออนเลยเนี่ยนี่มันออน เดี๋ยวเอาขนละแข้งในติดตัวไว้ เออหยอกล้อกันเล่นครับ ทำเหมือนคุยเหมือนเซียนครับที่ไหนได้ ผม ขับรถยังไม่ปิดเลยนะพี่น้องนะ พูดหยอกกันเล่นครับกับเสียคริส สู้ปองสู้ สู้ โอ้ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังไม่ได้ไปไหน ไปขับรถไถไปเองไป ว่าเออกระจอกแท้ ถอยไปเจอดินเปียกครับไปไม่ได้ เอาโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ